นาย ณภัทรเผยเรื่องราวของแม่หมูผู้เป็นทุกอย่างให้กับลูกๆค่ะ แม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองต้องยกให้คนนี้เลยล่ะค่ะ ทางด้านของคุณแม่ลูกที่อยู่ในวงการบันเทิงสำหรับแม่หมูพิมพกาและลูกชายสุดหล่ออย่างน้องนายนาย ณภัทรล่าสุดลูกชายได้นำเรื่องราวของคุณแม่ออกมาแชร์ให้ทุกคนนั้นได้อ่านกันละค่ะโดยเจ้าตัวบอกว่าหกปีมาแล้วกล้ามแขนแม่เนี่ยยังเป็นมัดๆอยู่เลยแรกเริ่มน้องนายเข้าสู่วงการในช่วงนั้นเนี่ยเดินทางทุกวันทุกวันจริงๆครับแฟนคลับส่งของให้กินทุกวันแม่ก็กลัวแฟนคลับจะถามว่าอร่อยไหมและจะตอบเขาไม่ถูกก็เลยกินกินกินเหนื่อยก็กินไม่ต้องรอถึงหกปีหรอกกินแบบนั้นสองปีก็กลายแบบกลายสภาพแล้วหกปีที่ผ่านมาไม่ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนงานน้องนายก็เข้ามามากมายทุกวันแม่นั้นทำทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบเพื่อ support น้องตั้งแต่วางแผนงานการเจรจานัดหมายรับงานคิวงานทำเสื้อผ้าขับรถวางคอนเทนต์งานโซเชียลเป็นทนายนั่งอ่านนั่งแก้สัญญาให้ทุกแบบทุกอย่างเป็นธรรมหุงหาอาหารรวมทั้งการบ้านและความเป็นแม่นั้นก็ยังคงอยู่ไว้เช่นเดิมใช้โทรศัพท์สองเครื่อง ไลน์ Account ทั้งหมดหก Account เพราะธุรกิจเครื่องสำอางที่ทำอยู่ก็ยังคาราคาซังอยู่พระเจ้าฉันผ่านมาได้ยังไงโดยไม่มีผู้ช่วยเลยไม่มีแม้แต่แม่บ้านคอยดูแลยามหิวยามเหนื่อยล้าช่วยขนของขึ้นรถมีแบบเข้ามาทำความสะอาดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งงานที่หนักที่สุดและปวดหัวที่สุดน่าจะเป็นการอ่านไลน์ทั้งหก Account ของงานต่างๆทั้งงานราชงานหลวงเชื่อไหมอ่านวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ งานเลยก็มีต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นคุณแม่สุดสตรองจริงๆทางทีมงานต้องขอชื่นชมเลยค่ะ